สวัสดีครับ สวัสดีคุณที่รักทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับเกมเอกาฮะ
จี แป๊บ
อะไรครับ
โดนแดก
<laughs> เดี๋ยว กำลังจะเริ่มเกมเดี๋ยวก่อน โอเคนะ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Agar.io นี่เองนะครับ ที่มันเกมทำลายมิตรภาพ <laughs> ที่ไม่มีอะไรเป็นมิตรเสมอไปนี่อะไรตัวข้างหลังนี่กินกันใหญ่เลยโอเค เรามาตั้งชื่อตัวละครกินจุดดีกว่า เอาเป็นชื่ออะไรดีครับ คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
<laughs> ชื่อนี้เป็นชื่อที่ จัดว่า ค่อนข้างที่จะขนลุกขนตูดลุกเลยทีเดียวนะฮะ
อะไรปวดท้องอะ
ไม่ใช่ฮะกูจะแดกแม่มึง
อะไรครับ <laughs> โอ้ยอะไรดีเนี่ย อย่ากิน
โอบามา
ตูเลย
คุณเกียร์ช่วยผมด้วย
<laughs> อย่ากินตูเลย ไอ้ไปแล้วอยู่ไหนข้ามาแล้ว
โดนโอบามาไล่กิน
อยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มุมขวาล่างฮะ
มุมขวาล่างนะโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหมันเล่นยังไงให้มันใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> อย่ากินตูเลย <laughs> อย่าชื่อแล้วก็บอกอยู่เดี๋ยวก่อนขวาล่างนะฮะเดี๋ยวกำลังจะไป ถ้าไม่โดนตัว
มาบนแล้วฮะมาบนแล้วผมมาบนนะ
บนขวาเนาะโอเค
บนซ้ายดิ
นะ
บนซ้าย
เอาก็มาบอกว่าบนขวา
เปลี่ยนแล้ว
ไป <laughs> ตัวอะไรมากินวะเนี่ย ชื่ออะไรโอ้อ่านยากโอ้สงสัยชื่อนี้ไม่เป็นมงคล เป็น ปวดขี้จัง โอเค เรามาอยู่ในชื่อปวดคลี่จุงนะฮะปวดขี้จังนะครับอยู่ตรงไหนนะฮะขวามือซ้ายมือ
เดี๋ยว
อะไรครับ
มึงหลุดใช่ไหมอ๋อแม่งหลอกเหยื่อซะด้วย
ไหนไหนไหนอยู่ไหนในขวาซ้ายซ้ายซ้ายมือบนใช่ไหม
ซ้ายล่างฮะ
ฮะ
ซ้ายล่าง
โอ้อิมิลี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใหญ่กูกินแม่งเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูช่างประปาเรื่องของมึง
<laughs> สงสัย
อย่ากินกันนะคนไทยอย่ากินกันนะไม่เอา
เอ้ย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 อยู่ไหนอะซ้ายนะซ้ายล่างนะกำลังไป
เฮ้ยไอ้ช่างแอร์ใจเย็นคนไทยคุยกันได้คนไทย
อันไหนวะ อ้ายคุณชื่ออะไรนะ
นี่ไง
ไหนวะกูจะไม่ <laughs> ไอ้เดี๋ยว โอ้โห เฮ้ยอันตรายข้างหลังตามมา
ไอ้ช่างแอร์ไอ้ช่างประปา
มันจะเรียนแบบช่างแอร์ผมไม่เล็กนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว
เอา กดผิด
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะ
โอ้เดี๋ยว
เฮ้ย ผมว่านะ
ไอ้สิริ
กินแม่งนี่กิน
มันได้ไงน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ยกำลังตามไป
ตอนนี้กับผม
กิน เป็นไรวะ
เมื่อกี้กูเป็นอะไรวะ ชื่อ
โอ้ย
แม่งยังไม่ขัง
ตายไปแล้ว โอ้โหมันจะใหญ่ไปไหนเนี่ยโอ้โหดูดิ ป้าติโถ
นี่ ชื่อขังแน่นอน
ชื่ออะไรนะ
กูจะเยแม่มึง
โอ้ยชื่อให้เป็นบางคนหน่อย
นี่แหละอุ้ย
กินแม่ง
อ้าวมีคนมาแจกโอ้อิ่มหนำเอ้ยใครแม่งหลุดอยู่นิ่งๆกูแดก
ไหน
ข้างล่างเนี่ยไม่รู้ใครแม่งโอ้ย
เฮ้ย
ข้างล่างเฮ้ยไทยครับใครไทยกับกูไม่สนกูกินหมดอะ
ใหญ่แล้วโว้ยใหญ่แล้วโว้ยอย่ามากินกู เดี๋ยว
เดี๋ยวข้างล่าง
อะไรแฟบ เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห มันจะใหญ่ไปไหนเนี่ยโอ้ยอย่าตามมาได้ไหม โอ้โหผมไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้ย
บนล่างโต๊ะด้วยนะโต๊ะด้วยนะ
ให้พี่ได้ใหญ่สักวันเถอะน้องเอ๋ย
ไอ้สองให้พี่ได้เดินสะดวกเถอะ ไอ้สองไอ้เย็น
เอ้
สองเอ้ย
ยโอมอะไรโอมอะไรใครชื่อโอมวะครับ
เอาอีกแล้ว ชื่อยังไม่ขังต้องชื่อนี้
อะไรตายแล้วเหรอ โอ้
พี่จำชื่อผมไว้ชื่อผมจะขึ้นต้นด้วยตัว GOO
GOO กูละ โอ
ขวาล่างใช่ปะ
้ย นี่ไงนี่ไงกินแม่ มาเดี๋ยวแจกตัวใหญ่เดี๋ยวโอ้โหแม่งเยอะมากเฮ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่โอ้โห
ใครกินกูเยตูดนะเว้ย
เดี๋ยวชื่ออะไรครับเดี๋ยวผมอ่านไม่รู้เรื่องเลยจอมใหญ่
กูจะเยตูด
โอ้ยอย่าตามหลัง เดี๋ยวแบ่งให้มานี่มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้
เอา อย่าแบ่งกันเยอะอย่าแบ่งกันเยอะพอแล้ว เดี๋ยวมันกินกันเอง
อย่าเยตูด เฮ้ยนี่มันข้างล่างกันนี่หว่า พอเดี๋ยวเรา
โอ้ ยเฮ้ยแอบตรงสีเขียวแอบตรงสีเขียว
ไปหา ไอ้
แอบตรงนี้แล้วก็ยิงใส่สีเขียวยิงให้มันแตกยิงให้มันแตก
เอา เฮ้ยอะไรเกิดขึ้นวะ โอ้ย
วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับไปแล้ว
อย่าเพิ่งโอ้ย
แม่ง กินทำไม
เฮ้ยมันไม่มีทางเลือก
กินเฉยเลย
นี่แหละมิตรภาพโอ้ย
โดนเยนะกี
ไอ้ เรามาแอบไว้ก่อน
ไม่เอานะเกรงใจ
โอเคแล้วกัน
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างกีงำแม่งกีงำแม่งเลย
โอ้ยไอตัวใหญ่ ตะกอนตัวใหญ่นี่หว่าตะกอนตัวใหญ่
งำแม่งเลย งำแม่งเลย
โอ้ยข้างหลังมันอันตรายไปบนดีกว่ามั้ย ผมว่า เฮ้ย แบ่งให้ผมเนี่ยผมกินได้แล้วเนี่ย ไอ้เดี๋ยว
โอ้ ยนั่นไงกินได้
โอ
กินได้กี้
ยใช่ครับผมไม่เถียงเลย
กินได้นะมันกินเราได้นะชื่อแม่งยังไม่ขัง กี้ไปถามหมอดูมาหมอดูบอกเอาชื่อนี้เลย
ไอ้ ชื่ออะไรครับ เอาอยากได้อยากโดนต่อฮะ สงสัย
โอ้ชื่อนี้แม่งขังดีว่ะเมียงดอกทองเนี่ย
ไหนอยู่ตรงไหนฮะ
ตัวใหญ่แล้วด้วย
ขวามือใช่ไหม
ขวามือล่างเลยฮะ
ขวามือล่าง ไหนวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวโอ้ย อะไร <laughs> ไปไม่ถึงไหนแล้วมันกินกูแล้วแหละ เอาเป็น เป็น เฮ้ยเมียกูบอกเฮ้ยอยู่นี่ผมไทยเว้ยเนี่ยไม่เห็นนะ
ไหนวะ
เมียอยู่
ไหนแม่งวะ อ๋อ
<laughs> โอ้ยเกิดมาเจอกันเลย
เป็นไง เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เขียว
เดี๋ยววันนี้อย่าเพิ่งส่งมากินไม่ได้
เอายัง ไอ้ลองหลบไอ้หนู
เอาจะ
โอ้ยดี
ตายตาย ตายโอ้ยเดี๋ยวหากินจุดก่อนแป๊บนึงฮะมันจะได้ตัวใหญ่ๆ โอเคส่งมาได้
รวมร่างแป๊บไอ้หนูไอ้กูรวมร่างไม่ได้
เฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งจะมาไล่กันทำไมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้
พี่ผม
โอ้ยอย่ามา
พี่ผมรวมร่างไม่ได้เอ้ยอะไรเกี่ยวเอ้ยหลบ โอ้
โอ้ยเดี๋ยว
ดู
ออกมานี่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 เร็ว
หลบ หลบแป๊บ
ออกมานี่มันตันคุณมันตัน
เมียกูดอกทองเมีย มึงดอกทอง ลงมา
นี่กำลังไปเนี่ย
โอ้ยไม่รอด
โอ้ยหุย
ไม่รอด
สะเก็ดแม่งยังแรงอยู่
โอ้หนูแม่งไล่กันมาตามเอ้ยผมว่าเอ้ยแดก
โอ้ย อ้าวอ้า บรรลุไหม บรรลุไหม
เมื่อกี้อุตส่าห์ได้แดกแล้ว
เป็น เราจะตั้งชื่อเป็นนะครับ ชื่อที่มันออกเป็น ตอนนี้หิวมาม่ามากเลย เอาเป็น <laughs> จะเปลี่ยนชื่อเป็นมาม่า
กินมาม่าตอนเย็น
หมูสับหมูสับมาม่าหมูสับมาใครใครก็อยากกินใช่ไหม มาม่าหมูสับ โอ้ยโอ้ยเมลี่โอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วอยู่ไหนครับซ้ายมือขวามือ
แป๊บ
ล่างบน
ตายแล้ว
เมลี่โอ้ยตัวใหญ่แล้วนี่โอ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ย อย่า
กี้ยังไงเนี่ย
ผมอยู่ขวามือล่างครับ
อืม
<laughs> อ้ายเดี๋ยว โอ้โหโอ้ยไม่ทันเลยคุณชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรฮะ
ต้มมาม่ากินตอนเย็นครับ
กินมั่งเลย ผมมาม่าหมูสับ มีรสชาติบอกด้วย เป็นมาม่าหมูสับ โอ้ย
ชื่อว่านี่ไง
เนี่ยกิน <laughs> มาโอเคเป็นแบบว่าเป็นแบบทีมเวิร์กที่ดี นี่เนี่ยมาตรงนี้เร็วนี่มากินเร็ว งับ
ไม่อันนี้ได้ควบอีกควบ
งา หมูสับตอนนี้กูหิวเลย
มาม่ากูหม้อใหญ่แล้ว เอาไงดีครับเชิญผู้ชมครับ
ตามไปตามไม่คุณยิง
คุณชาคิดครับคุณชาคิดครับ
ให้ผมตัวใหญ่ก่อนดิ
โอ้ย
โอ้โห
มันแยก
เอาให้ได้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 ยิงดิยิงให้มันแตกไปเลยเนี่ยแล้วก็ลุยไปเลย
มันตัวเล็กแล้วผมสามารถแยกร่างได้
เร็วๆเนี่ยผมมองคุณอยู่เนี่ยเพราะว่าตรงเกมยังเห็นตรงเห็นคุณอยู่เนี่ยวนไปวนมาเนี่ย
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
เอาตายฮะ
มาม่ากู มาม่ากู
กินแม่ง <laughs> อย่าให้เผยเจอกันโอ้ยหุ้ยมันคิดโอ้ยเดี๋ยวอย่าออกมาให้หมดโอ้ยยังรอดได้ไงวะ
โอ้ ย รอดได้เฉยเว้ย
รอดได้วะ
รอดได้ไงวะ
โอ้ยแม่งเถื่อนชิบหายเลย
แตกแม่ง
ไอ้ ชัว ชัว
หนีสุเทพไม่พ้นหรอก
สุเทพนี่ไม่ได้อ้างอิงจากที่ใดเนาะ โอ้ยโอ้ยออกมาเลยเดี๋ยว
ชื่อลุง เล่นเสียงด้วยเนี่ยไอ้ห่าเนี่ย
แหมรู้เลยนะเนี่ย โอ้ยแม่งโอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้ย
<laughs> โอเคฮะวันนี้เราก็ขอพอแค่นี้ก่อนครับ มันเถื่อนเกิน จริงๆฮะโอเคถ้ามีโอกาสจะได้เล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ลืมแนะนำตัวแล้วคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
บอมบาร์บี้ครับ
โอเค แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe นะฮะแล้วก็กดไลค์คลิปวิดีโอด้วยถ้าดูจบนะครับ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไม่มีปาร์ตี้ไหนที่ไม่มีวันเลิกลานะครับบายจ้า